เฮ้ย อย่าบอกนะที่มึงใส่นี่มัน อื้อหือแนวนี้สิครับเนี่ยที่ผมตามหาไม่ได้เจอแนวนี้กันมาเกือบปีแล้วมั้งคลิปนี้นี่มันแนวถนัดผมเลยนี่มันความฝันกูในสมัยเด็กเป็นเหมือนกันหรือเปล่าครับเล่นเกมทีไรเนี่ยก็ชอบกระตุกเล่นไม่เคยสนุกเลยนะครับต้องแยกมาเล่นคนเดียวกะว่าจะเต้นกับเพื่อนแบบเฟี้ยวๆแต่พอเต้นทีเดียวนะครับเครื่องก็ดันกระตุกเลยต้องขอหยุดครับมานั่งชิงช้าคนเดียวดีกว่าและนั่งไปได้สักพักหนึ่งนะฮะก็ได้มีคนมาแนะนำแอป Nox Security ดาวน์โหลดตอนนี้นะครับผมมีกิจกรรมดีๆมาแนะนำแค่ทำภารกิจเท่านั้นนะครับก็สามารถลุ้นรับ iPhone ได้เลยแจกเพชร Free Fire ด้วยนะครับถึง สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ เม็ดและถ้าหากเป็นรางวัลเล็กๆนะครับก็อาจจะเป็นบัตรเติมเงินมือถือวิธีทำภารกิจก็ง่ายๆคือกดตามที่เขาบอกได้เลยครับเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มกรานี้นะครับถึง ยี่สิบแปด มกราและแอปนี้ก็สามารถสแกนไวรัสได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่แจก iPhone กดสแกนเข้าไปเลยครับง่ายๆและลองมันโหลดไปครับให้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับก็อยากให้กดไปที่ล้างถังขยะมันก็จะลบไฟล์ให้ครับโดยแอปไม่เสียหายและโหมดนี้ก็ง่ายๆครับสำหรับคนเล่นเกมกดไปที่เร่งความเร็วเกมเลยครับแล้วรอให้มันโหลดถึงร้อยและกดเร่งให้เรียบร้อยนะครับเท่านี้แหละเครื่องลื่นเลยขั้นตอนดาวน์โหลดแอปนี้ก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้าไปที่ Play Store พิมพ์ NOX พอครับแค่นี้ก็ขึ้นแล้วอันนี้ผมดาวน์โหลดแล้วนะครับมันเลยขึ้นให้เปิดอย่าลืมให้ห้าดาวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและถ้าดาวน์โหลดไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้สวัสดีกับแนวหยุดเวลาที่ผมตามหาทุกคนเป็นยังไงกันบ้างจ๊ะคิดถึงผมกันไหมเอ่ยแนวนี้ผมรู้เลยครับบันเทิงแน่นอนไม่อยากจะอ้อมค้อมกับเข้าเรื่องกันเลยไหมไม่ได้ดิต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันก่อนนะครับแล้วก็อ่านคำเตือนด้วยครับเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนคริปโตบอลผมกากเกลื่อนมากเลยครับแม่งได้แต่ diamond เห็นใน TikTok ไปสองฮะแม่งมีแต่ legend แต่ ซี เอ็ม ไม่ใช่ประเด็นนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมานะครับณสถานที่บ้านหลังหนึ่งเราก็จะเห็นครอบครัวกลุ่มหนึ่งนะครับกำลังทำความสะอาดบ้านพวกลูกๆหลานๆนะครับก็ได้มาทำความสะอาดบ้านตอนที่ตาตายเสื้อม่วงเป็นแม่ผู้ชายครับบอกว่าถ้าไม่มีอะไรถูกใจเนี่ยก็ทิ้งได้เลยนะลูกเพราะกล่องแต่ละลูกเนี่ยนะเปิดมาก็ไม่เจออะไรลูกก็บอกอาจจะไม่ใช่ตาอาจจะมีสมบัติก็ได้นะแม่พี่สาวก็บอกเฮ้ยจริงๆเลยแกแกก็น่าจะรู้แท้ๆว่าตาเนี่ยเป็นคนไม่มีอะไรพร้อมกับเดินไปครับทำความสะอาดตู้ข้างๆคนนี้คือยายนะครับที่กำลังจุดธูปคนตายอันนี้ไม่มีอะไรครับแค่แนะนำตัวเฉยๆผู้ชายก็รื้อของต่อเลยครับแล้วก็ได้เจอกล่องกล่องหนึ่งกล่องที่ค่อนข้างดูแข็งแรงแล้วมีน้ำหนักตัวผู้ชายก็เลยได้สไลด์กล่องออกมาครับแล้วก็ได้เจอนาฬิกาอันนึงเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างแปลกตาครับและอันใหญ่ภายในนะครับจะเขียนว่า time กับ stop แม่ผู้ชายก็ช็อกครับบอกกล่องนี้มันคุ้นๆแม่เห็นคุณตาเนี่ยนะชอบใส่สมัยเมื่อก่อนอารมณ์เหมือนสมบัติสืบทอดอะแม่ขอดูได้ไหมลูกชายก็บอกไม่อะเดี๋ยวผมจะใส่มันเองแม่ก็บอกอืมตามใจแต่ถ้ามันพังแล้วเนี่ยก็เอาไปทิ้งเองนะอย่ามาไว้ที่บ้านล่ะมันจะเกะกะลูกชายก็บอกอืมมันก็สวยดีเหมือนกันนะแต่มันใช้ยังไงเนี่ยหันไปมองซ้ายมองขวาครับแล้วก็ได้เจอกระดาษใบหนึ่งพี่สาวคนโตก็ได้เดินมาบอกว่าข้างในเขียนว่าอะไรหรอพี่สาวก็บอกอะไรเนี่ยกดปุ่มแดงหนึ่งทีคือหยุดกดอีกทีหนึ่งปุ๊บทุกอย่างจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนี่มันลายมือคุณตาใช่ไหมเขียนอะไรเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเลยคำเตือนผู้ใส่ห้ามถอดนาฬิกาเด็ดขาดตอนใช้งานและน้องสาวคนโตก็ได้ถามบอกเฮ้ยมันจะใช้การได้จริงๆหรอคงจะเป็นของเล่นสมัยคุณตามากกว่าเอาไปเก็บเถอะผู้ชายก็บอกเออเหรอขอกดหน่อยกันละกันก็กดไปได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วทุกอย่างมันก็หยุดเลยทันทีสิ่งที่ขยับได้ตอนนี้นะครับมีแค่ตัวผู้ชายผู้ชายก็งงๆใจครับบอกกดไปไม่เห็นมีอะไรเลยมันเสียหรือเปล่าเนี่ยครับแม่แต่แม่เนี่ยไม่ขยับผู้ชายก็เลยได้มองไปรอบๆครับทุกอย่างเนี่ยก็ไม่ขยับเหมือนกันผู้ชายก็แบบงงๆตามนั้นครับแต่ก็ได้เช็คก่อนนิดนึงบอกแม่ครับพี่ครับเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงทำตาแข็งและผู้ชายเนี่ยครับก็เริ่มยิ้มแฉ่งแบบสาเหตุที่แข็งเนี่ยอย่าบอกนะว่าเพราะนาฬิกาขออ้อมไปที่พี่สาวคนโตก็แล้วกันนะเอาเป็นว่าลูกชายสุดแสบเนี่ยครับมันชิมทุกคนบอกแม่ครับครับผมผมขอพูดตรงๆผมชอบแม่นะ แล้วก็ได้แกล้งทุกคนไปครับจิตเดียวพอเสร็จแล้วนะครับก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมเริ่มไปจัดเซตเหมือนเดิมครับให้ทุกอย่างเข้าที่เข้าทางพร้อมกับกดทุกอย่างครับให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนาฬิการ้านไหนว่าเปิดประมูลทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าทำไมรู้สึกแปลกๆแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยยังอยู่ที่เดิมส่วนพระเอกก็ฮึกเหิมเลยครับแบบสมบัติปู่ของฉันเนี่ยมันเยี่ยมจริงๆผมพูดผิดครับมันคือคุณตาก็เอาเป็นว่านาฬิกานี้นะครับคือจุดเริ่มต้นแล้วนางก็ได้ตัดภาพไปครับในวันรุ่งขึ้นบ้านหลังเดิมตื่นเช้ามานะครับทั้งหมดบ้านเนี่ยก็ได้มาอยู่ที่ห้องครัวกำลังเตรียมออกไปกินข้าวครับแล้วทำหน้าที่ต่างๆก็รอจนมากันครบอะครับรัศมีสองเมตรผู้ชายก็บอก yes เนี่ยแหละเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จกันมาหอมๆแล้วก็ได้มอมพร้อมกับกด stop ทันทีฉากนี้นะครับก็เหมือนกับฉาก Free Day เดินเออระเหครับไปไหนก็ได้ซึ่งจุดมุ่งหมายรอบนี้นะครับก็เหมือนจะเป็นพี่สาวคนเล็กในช่วงที่จะแปรงฟันเสร็จนะครับมันก็ได้หยุดเวลาและในจังหวะนี้แหละครับหนังก็ได้กินเวลามือไปโคตรนานครับประมาณหนึ่งชั่วโมงโดนออสออสนะครับอันเนี้ยพอทุกอย่างเริ่มเคลียร์นะครับก็เซตฉากเหมือนเดิมทำไมรสชาติยาสีฟันมันแปลกๆอย่าคิดนะว่าพี่สาวคนโตจะรอดหยุดและก็ได้เดินไปจูฟหนึ่งทีสวยจังเลยนะครับวันนี้ก็เลยได้แกล้งพี่ไปหนึ่งทีครับจับพี่แต่งหน้าให้แล้วก็ได้เดินไปหายายครับกับยายนี่ก็ยังไม่เว้นและทุกคนก็เริ่มเซ็งครับเหมือนต้องทำอะไรสองรอบสามรอบก็คือต้องบอกนะครับว่าเหมือนทุกคนเนี่ยจะโดนแกล้งตัวแม่นะครับทำกับข้าวไปสองรอบเพราะว่าไอ้พระเอกของเราเนี่ยครับมันแย่งพี่สาวคนเล็กไปกินส่วนพี่คนโตก็ต้องแต่งหน้าใหม่ครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยไอ้พระเอกแต่งหน้าอะไรไม่รู้และจากนี้นะครับพอทุกคนรู้ว่าเริ่มสายพระเอกก็ได้กดหยุดเวลาอีกรอบกับท่าวิ่งเลยหนังก็ได้กินเวลามึงไปโคตรนานครับประมาณสามชั่วโมงตัดภาพไปครับในตอนดึกของคืนนั้นพี่สาวคนโตมันนะครับก็รู้สึกแปลกๆบอกยายคะหนูขอนอนด้วยได้ไหมนอนคนเดียวทีไรนะครับผีอำทุกทีผู้ชายก็บอกให้ผมนอนด้วยสิพี่พี่สาวก็บอกยี่ใครอยากจะนอนด้วยแม่ก็บอกนี่หยุดแกล้งกันได้แล้วลูกรออยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวแม่ไปอาบน้ำกันก่อนผู้ชายก็มองครับแบบทำไมทำไมกูไม่ได้ไปโอเคไม่เป็นไรงั้นกูใช้วิธีนี้เลยละกันซึ่งฉากห้องน้ำนั้นนะครับผมไม่สามารถเอาภาพลงได้เลยคือขอย้อนไปนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปฉากห้องน้ำในระหว่างทางที่ทุกคนจะเข้าห้องน้ำนะครับตัวพระเอกเนี่ยก็ได้เก็บแต้มคนที่หนึ่งนะครับพี่สาวคนโตส่วนคนสองเนี่ยครับก็คือแม่ส่วนคนที่สามเนี่ยครับก็พี่สาวคนเล็กไงแกแล้วก็ได้แหล่ครับไปถึงคุณยายจนสุดท้ายนะครับพระเอกเนี่ยก็ได้มาขอบคุณคุณตาคุณตาก็ได้บอกว่าไม่เป็นไรหรอกจ้าหลานรักหลานมีความสุขนักก็ทำไปเถอะแล้วค่ำคืนนั้นนะครับก็ได้ผ่านไปหลายวันต่อมาทุกคนก็ได้มารวมตัวกันแบบเออแม่รู้สึกแปลกๆแม่ก็บอกทุกคนรู้ไหมเมนแม่เนี่ยไม่มาสองเดือนชุดนักเรียนก็เริ่มเลือนครับบอกแม่คะหนูก็เหมือนกันยายก็บอกฮะนี่แกก็เหมือนกับฉันพี่สาวคนโตก็บอกนี่มันอะไรกันเนี่ยนึกว่าหนูเป็นคนเดียวซะอีกแม่ก็บอกอะไรนี่อย่าบอกนะว่าพวกเราท้องพร้อมกันแล้วใครเป็นพ่อล่ะถ้างั้นหนังมันก็ได้ตัดจบแบบ happy ending ครับก็ได้จบไปแล้วนะครับกับการสปอยคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างจ้าชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบคลิปนี้นะจ้าผมก็ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป